นี่นะครับ
เยอะนะ
นี่เฮ้ยหนีละจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยลาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยลาได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเก่ง ทีนี้เทียตาย
ยอด
เฮ้ย เฮ้ยถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆปลอดภัย เติมไวภายใน 5 นาที ผู้พิทักษ์แมวส้มขอแนะนำร้าน Fuyu เติมเกม มีทั้งราคาที่คุ้มสำหรับผู้เติมเกมกับทางร้าน และสิทธิพิเศษสำหรับ FC ผู้พิทักษ์แมวส้ม 10 คนแรกเท่านั้นที่เติมครบ 100 บาท จะได้สิทธิพิเศษสุ่มวงล้อส่วนลดราคากับทางร้านไปเลย แถมยังสามารถลุ้นรับคูปองในวงล้อได้อีก มูลค่าสูงสุด 110 คูปองกันเลยทีเดียว อย่าลืมบอกทางร้านว่ามาจากช่องผู้พิทักษ์แมวส้มนะ ถึงจะได้รับสิทธิ์อยากเติมเกมนึกถึง Fuyu เติมเกมนะครับ ในวันที่เรามักจะตั้งใจเล่นเกมขึ้น rank นั้น วันนั้นก็มักจะเป็นวัน bad day สำหรับเราอยู่เสมอ ผมเหลืออีก 5 ดาวที่จะขึ้น Supreme แล้ววันนี้เป็นวันที่ผมตั้งใจจะขึ้น Supreme ให้ได้ แต่แล้ววันนี้มันก็ไม่ใช่วันของผม เพราะฉะนั้นผมจะทำการ ลบเกมนี้ทิ้งซะ ไม่ไม่ไม่เราต้องใจเย็นๆก่อนนะ การที่เราลบเกมเนี่ยไม่ใช่ทางออกของปัญหานี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือเลิกเล่น rank ก่อน แล้วก็มาเล่นธรรมดาชิลๆกับเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ พอพักให้หัวเย็นขึ้นแล้วค่อยกลับไปเล่น rank นะจำไว้นะครับน้องๆหนูๆทำตามพี่แมวส้มนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นธรรมดาแก้เครียดแก้เซ็งกันดีกว่านะครับผม
ฝึกตัวนี้ให้ดู
ว่าแต่ มาจามันเล่นยังไงนะ คนอื่นเขาเล่นกันโหดจังเลยอ่ะเราไปเจอใน rank คือแบบ
ขนาดมาจากโรมยังแบบ solo dark ได้เลยอะโคตรโหด
เออจริงโอ้ย
โอ้โห
โหมีอาญามวยด้วยอ่ะ มีตัวดูดเลือดอย่างซิเนสเทียด้วยจะรอดไหมเนี่ย อุ๊ย
มวยน่าจะตึงนะเนี่ย
คือเราแพ้บ่อยมากเลยอ่ะ วันนี้ก็เลยต้องแบบว่ามาขอฝึกตัวละครอะไรซะหน่อยนะที่มันแบบเป็นตัว
นะ
meta ช่วงเนี้ย อย่างมาจาป่าไปครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเล่นตัวที่โกงที่สุดใน RoV อยู่นะครับ มาจ้า ไปฟาร์ม
ผมก็เสียติ๊กไปแล้ว
เอ้ากระตุก <laughs> ปา skill ไม่โดนเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะได้เลิกซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยครับ มีใครพอจะ donate ให้ผมสัก 20,000ไหมครับผมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ละ
เขาไม่เอาเงินไปกินชาบูก่อนนะ
เอ้ย พูดอย่างนั้นได้ยังไง เดี๋ยวคนเขาก็รู้หมดหรอก <laughs> อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะไรใครโดนใครโดน ปึ๊บ มาแล้วมาเฮ้ย โอ้โห ยูเอกกับ
นี่เป็นไงล่ะโอ้โห
แรดคือแบบ
เปิดบัตรไปแล้วอ่ะ offlane โคตรโหด
เราไบ offlane โอ้โห ชมตัวเองซะด้วยสิคนเนี้ย เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะครับ จะได้ไปช่วย offlane ต่อ แต่ offlane เขาก็น่าจะไหวอยู่แหละ เมื่อกี้เขาก็ first blood ไปแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแบบแนบเนียน แพนด้าไม่รู้ แพนด้าไม่รู้
บินมาแพนด้าไม่เห็นหรอก
บิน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  นี่เนี่ยมาแล้ว <laughs> ไปกลับ หรือว่าจะไม่กลับดี เฮ้ยกลับดีกว่า แพนด้าเขารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ย จะเอาเหรอครับ จะเอาเหรอ เดี๋ยวขอเอาปูก่อนนะ โอเคเพื่อนๆฉันกำลังขึ้นไปช่วยนะอย่าเพิ่งมีใครตายล่ะ เฮ้ย นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ
อ่ะนี่
รอด้วยครับ
มวยโหดนะเนี่ย
อาญาเกาะกระแส
เฮ้ย เกียร์อยู่ล่างเมื่อกี้เพิ่งเอา
เอเทียป่า
dark ไปไม่รู้ไปไหนแล้ว
อ๋องั้นเราก็เอาอันนี้ดีกว่า ใครก็ได้ช่วยฉันที เอล เดี๋ยวมันมาลาด มีนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว ปึ๊บโอเคได้แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือ แต่ผมไม่ต้องการอาญา <laughs> อาญาไปก่อหัวทอนเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ เฮ้ยอาญาเกือบล้านบูผมโคตรอันตรายอ่ะ อุ้ยแล้วทอนจะตายอ้าวทอนตายเห็นไหมล่ะบอกแล้วให้ไปขึ้นหัวทอนยังไม่เชื่อเรา เอ้ยเอ้าโอ้โห ยูเอกเก่งจัง อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเรา
แล้วยิงเขาอาจจะเกิดได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะเออใช่ แพนด้ามา แน่จริงมาดิ
เอาหมีไปต้มยำ
โหหมีมันไวมากเลยอ่ะ
จับหมีไปต้มยำ
หมีมันมี cooldown skill ปะเนี่ย ยูเอโดนไล่ตาม หน่อยแก ตอนนี้ก็3 นาทีแล้วนะยังไม่ทันได้กด ulti สักครั้ง
แต่ว่าเรายังไม่ใกล้ตายเราเลยไม่จำเป็นต้องกดอันติเล่นดีเกิน
หรือไม่ค่อยไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ใกล้ตาย
เฮ้ยโอ้โหได้คิวมากอะเงินโคตรเยอะ
<laughs> จริงเหรอ อุ๊ยทำอะไรอ่ะ
เงิน 2,400
ทำอะไรงับ ขอด้วยได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ห้าวแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เอ้ยโอ้โหวิ่งไวจังเลยอ่ะ เคลียร์เรามาเคลียร์กลางแทนเมียดกันนะครับผม เฮ้ย ไม่เป็นไรในขณะที่เพื่อนกำลังบวก เราเอาป้อมดีกว่าเราเอาป้อมดีกว่าคุ้มกว่าเนาะ
ใช่แต่เพื่อนก็กำลังตาย
มาจาป่ามันเล่นแบบนี้มันต้องเล่นกันแบบนี้ นี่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 ดูดเลือดไม่ได้อะดิดูดเลือดไม่ได้อะดิเฮ้ยตายตายไปเนี่ยเออ
โอ้โหเยอะเยอะ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก
โอ้แรงมันโหแรงอ่ะหรือว่าเราต้องออกแบบ ฟอสการ์ดเราต้องออกฟอสการ์ด
ไปหล่อเท่มากเกมนี้
ฟอสการ์ดฟอสการ์ดไหนไบร์ทไม่เห็นทำอะไรเลย
นี่ไงดูสกอร์
ไหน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 เอาแพนด้าให้ได้เอาแพนด้าให้ได้
ดูผลงานนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่ไง
เก่งจริงๆเลยอ่ะ 3-0แล้วคนเนี้ย
ที่ เล่นตัวที่ใช่ในวันที่ชอบ
วันที่ชอบทำไมชอบวันนี้
พูดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดผิด
อยากฟาร์มบูนะแต่ว่าต้องไปขึ้นไปกันบนก่อน หน่อยมาให้กินหัวหน่อยมามันห้าวจังเลยตัวเนี้ย เฮ้ย แรงจัดแรงจัดช่วยด้วยครับ ผมจะตายเฮ้ย
ใช่
ไบโอ 50 ทำได้ไงหูทอน03
ดูคิวสิแค่คิวแล้วอะ
<chuckles> อาย่า ได้ช่วยทอนบ้างไหมเนี่ยอ๋ออยู่กับไบค์
คือมาขึ้นหัวไปนะ
เราไปขึ้นหัว offlane ทำไม <chuckles> แล้วทอนจะอยู่ยังไงทอนโยนแล้วทอนโยนแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อได้แล้ว
ทอนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเอื้อ
อ๋อ
ทอนไม่เป็นไรนะถึงอาญาจะไม่ช่วยนายฉันจะไปช่วยเองรู้ว่าอาญาน่ะมันไม่เป็นมิตรต่อสังคมหรอก นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันเกลียดอาญายังไงเล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมีใครต้องการความช่วยเหลือไหมเฮ้ย ฟิกเกอร์เลยเหรอ หน่อยไอ้มวยไปไหน
อุ้ย
ไปไหนครับไปไหนครับ
กูกล้าซีซีเยอะมาก
ไปไหน โหแล้วอาญาหนีเหรอโห มวยตายแล้วหนีเลยนะ ทุกคนเอาป้อมให้ได้ไม่นะเราเสียป้อมกลางแล้ว หน่อยแน่ เรามีอาญาอยู่เราไม่กลัว
สงสารทอนจัง
<chuckles> ทำไมอะ <chuckles>
เออ สงสารทอนอะทอนสู้ชีวิตมาก
เอามังกรกันไหมครับทุกคนอุ๊ยแต่มันเยอะมากเลยอ่ะ ไม่รู้เอาเหมือนเดิม
แต่เพื่อนไม่อยู่อ่ะเพื่อนเกียร์กลาง
<chuckles> เป็นไรให้ศัตรูล่อศัตรูไปกลาง ปึ๊บ
เหรอ
อุ้ยตูมันไม่ไปกลางอ่ะคือมันจะบาลานซ์เรา อย่า
เฮ้ยได้
ซินเนเทียซินเนเทียเอาล่ะตอนไปนี้เราก็ฟาร์มต่อนะครับทุกคน เพราะว่าเราเป็นตำแหน่งฟาร์ม มาช่วยแล้วครับไบร์ทยังไงครับไบร์ทมาช่วยแล้ว
โอ้โหรับไถรับสกิลนึงโอ้โหจะตายแล้วเว้ยเร็ว
หน่อยแก ไหน
กลับมา เอาหมีไปต้ม
เฮ้ยโอ้โหอัดหน้าเลย <chuckles>
โอ้โหไวโอโคตรเกิน
ไวโอเกิดมาก 6-1 แล้วใครจะเอาลงล่ะครับเนี่ยต้องให้ทอนแล้วไปจัดการไวโอเลตอ่ะ <chuckles>
โอ้โหดูสภาพถอนนะจะไม่ไหว
<chuckles>
ถอนแบบว่า
เฮ้ย น่าเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
<chuckles> โป้งเหน่งเลย
โอ้โห
ยุ้ยหนีเร็วหนีไป นั่น
เฮ้ย
แพนด้าตายอยู่เอาล่ะคนที่จะแบบว่าแบกอาญาคนต่อไปก็คือนายนะไบรท์ สู้ๆ <chuckles> เขาได้เลือกคนแล้ว
ไม่
คนผู้นั้นอาญาผู้นั้นเขาได้เลือก
อย่าวิ่งตามมา
ชายผู้จะขี่หัวแล้ว อุ้ยคนนี้เขาเข้าไปไว้อาญาไม่
ทำไม กดตีไม่ได้
มีที่คุ้มกะลาหัวแล้ว <chuckles> อาญาเธอเลือกผิดคนแล้วเฮ้ยไบร์ทกำลังจะดันล่างเฮ้ยยูเอจะตาย
คือ
หน่อยแกอ้าวไปเลย
ไปเริ่มแจกแล้วไปเริ่มแจกคนที่ดันล่างคือแรด
ไม่จริงมันจะแพ้อีกแล้วเหรอขนาดเล่นธรรมดายังจะแพ้เลยชีวิตนี้มันจะไปชนะอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ วิไม่ตายตายไหมไม่ตาย
อุ้ยไม่ตาย
อาย่าลาก่อนนะ
อ๋อ
นี่
รู้แล้วว่าทำไมตีไม่ได้
โอ้คือไวโอเกิดมา 91 แล้วใครจะเอาลงงับ
ยื้อไปก่อนได้ไหมน่าจะมีโอกาสอยู่นะยื้อไปก่อน
โอ้โหแรดเอาจนได้
แต่เล่นเก่งมาก
ใช่เฮ้ยเขาเปิด dark เขาเปิด dark ทอน ยังไงครับ
เยอะนะ
นี่เฮ้ยหนีละจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยลาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยลาได้ด้วย
เฮ้ย อุ้ย
โคตรเก่ง ทีนี้เทียตายเฮ้ย
ยอด
เฮ้ยมาจากเฮ้ยปล่อยบนปล่อยบน เอาปล่อยผิดเลน อะไรวะเป็นอะไรวะ
เดี๋ยว มัน เลนมันอยู่ตรงข้ามกับคำว่าเลนบนเลยนะเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยผมว่าผมก็เลื่อนไปข้างบนแล้วนะเฮ้ยไม่เป็นไรครับเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้เกมเริ่มพลิกแล้ว ไวโอเลตแบกคนเดียวไม่ไหวหรอก
ใช่
ว้าย เฮ้ยโอ้โหแรด สรุปใครเป็นผีกันแน่วะเนี่ยเราหรือแรด
คือเลิกมาขี่หัวได้ไหมอ่ะไม่ค่อยชอบเลยมันบาง
<laughs> ตอนนี้
บางมากเลยแบบ
อาญามีแต่คนบูลลี่ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว จริง เฮ้ยซูก้านายอย่ารังแกผู้หญิงแบบนี้ดิเกือบไปลงเข้าโรงพยาบาลเลยเมื่อกี้ นั่น
โอ้โหมวยหนักพุ่ง
อาญาให้รับไหม รับไหมอาญา เอาอาญาวิ่งเลยไปแล้ว อ้าวแล้วไม่ขึ้นหัวอ๋อไปขึ้นหัวทอนหู อันนี้คือเห็นค่าทอนแล้วเหรอ <laughs> โหคือมาจายืนรอรับอยู่ตรงนี้วิ่งเลยไปเลย <laughs> เฮ้ยคือมันเชื่อใจกันไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอโห แหมก็รู้อยู่หรอกว่าแบบด่ากันมาทั้งเกมแต่ก็ไม่ต้องเมินกันขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครมีอาญาบนหัวแล้วโดน ไวโอเลตยิงตายนะนั่น
โอ้โหคือหลอด คือหลอด อุ้ยไวโอเลตแรงมากแต่ไวโอเลตไม่มีของเซตตัวเลยนะ
<laughs> นี่ว่า ใช่ไวโอแรงมากแต่ว่าทอนเราก็แรงเหมือนกันมาคอยดูคอยดูเฮ้ยเฮ้ยตีป้อมตีป้อม
แย่เลย ไอ้ป้อมจะแตกแล้วโอ้ไม่แตก
เราจะแตกแล้วทำไงอ่ะ
ไอ้หลังหลังหลัง
เฮ้ยอาญา อาญา solo queue เดี๋ยว ยูเอตุยอาญา
โอ้ดูของเขาดิ
ตอนนายต้องกลับให้ได้นะเพื่อนนะ <laughs>
โอ้โห กลับไม่น่าได้
เฮ้ย โอ้โหมาแล้วพระเอกไบร์ทพระเอกอ้าวทอนตายอะไรอ่ะ โดนอาญาลอบฆ่าหรือเปล่า
อ๋อไม่ตายอ่ะ
อาญาฝั่งเราลอบฆ่าทอนหรือเปล่า
คือล่างก็จะเข้า
อันนี้ฮามากคือมีแต่เรื่องน่าสงสัยอะอาญาอยู่คนเดียวเอ้ยอาญาคี เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อาญาคีมันตีเร็วแปลกๆมันออกดาบแซดนี่หว่า
เอฟตีเร็วอ่ะ เอฟตีเร็ว
และอาญาจะออกตีเร็วมาทำไมวะ
เอามาโตโลคิวยุ้ย
อ๋อได้ผลด้วยนะประเด็น <laughs> หน่อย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  อะไรครับไม่เห็นเจ็บเลย ไม่เห็นเจ็บอย่างที่เขาเลื่องลือกันเลย ถ้าเรามีคนใดคนหนึ่งตายก่อนนะเกมได้พลิกจริงแน่
รู้สึกยุ้ยจะตายเลือดน้อยมาก
ระวังโดนดักพุ่มนะ อุ้ยเรียบร้อยครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดการไวโอเลตให้เลยไวโอเลตเธอไม่รอดแน่
อ๋อ
ผีมาแล้วผีหลอก <laughs> ชนะแล้วเย
ชนะ
้
เอย่าคือแบบว่าทิ้งทอนตั้งแต่ต้นยันเลทนะ
ไม่เข้าใจอาญาคนนี้เลยอ่ะเราอุตส่าห์ไปยืนรอรับแล้วอาญาก็วิ่งเลยเราไปคือเขาแบบต้องการอะไรแล้วก็ไปขึ้นหัวทอนโอ้โห
เจ็บ
ทอนสู้ชีวิตสุดๆอ่ะโคตรสู้ชีวิตสู้อยู่คนเดียวแล้ว late game อาญาก็มาขึ้นหัวทอนโอ้โหเหมือนแบบนายต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนนะฉันถึงจะขึ้นหัวนาย
โอ้